ในวันที่ 26 พฤษภา 2024 เรา Helldiver ได้ทำการปลดปล่อยดวงดาว Varylia 5 ได้สำเร็จ และเราก็ได้รับสิ่งนี้มา Exosuit รุ่นใหม่ ติด autocannon 4 กระบอก ข้อมูล EXO-49 Call in Time 0 วิ ใช้ได้ 2 ครั้ง cooldown 600 วิ เป็นประเภทยานพาหนะ โอเค ในเมื่อรู้ข้อมูลคร่าวๆแล้ว เราไปลองเล่นดีกว่า หุ่นตัวนี้มันเหมาะสำหรับลงดาว automaton งั้นก็ลงดาว automaton ก่อนแล้วกัน เย้มาแล้ว มาลองหน่อย ตูมตูม dropship dropship เอาเฮ้ย อีกสองสามทีตาย ไม่ได้เรื่องเลย
Objective located. Northeast. Tagging location.
ไปพังว่ะมันบวกเลย500เกี้ยงแล้ว ยิงยิงอัดนะมาเจอใครวะ
Bot outpost spotted.
เจอฮัก จัดมาเลยเอามาบวกกันเลย จัดมาใครหัวก่อนเอาใครหัวก่อนใครหัวก่อนอะอะอะฮะเรียบร้อยเละไอ้สัตว์ฮักตัวหนึ่งมามาอยู่นี่ ใครยิงวะนี่เจอฮักตัวหนึ่งวะยิงมาบวกกันเลยเอายิงอัดเข้าไปยิงอัดยิงอัดเลยยิงอัดด้านหน้าเลย เอาเอ็งขยับเหรอเอ็งขยับเหรอชิบหายละยิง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 อัดเข้าไปยิงอัดยิงอัดไม่ลงว่ะต่ำกว่านี้ไม่ได้ไงวะอ้าวลุยเลยวะเจอเพียบอึดอึดกูอึดด้วยกูอึดด้วยกูอึดด้วยเฮ้ยทำอะไรเพื่อนกูอึดด้วยอึดด้วยกูอึดเลยอึดด้วยเรียบร้อยบุกฐานแม่งเลยเฮ้ยเฮ้ยนี่เอามาเลยกูอยู่นี่มาเข้ามาเลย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 อึดด้วยยิงไม่เข้ายิงไม่เข้ายิงเข้าแต่ตัวอะไรอีกวะอีกเหรอฮะทำอะไรเคลียร์เก็บเลยมา
Dropping a pin.
เดี๋ยวสุดท้ายละ
100 meters.
เอารีดหาดกลับเลยเหรอเฮ้ยบ้าดิแม่มันกลับเลยวะเพื่อนกู แม่งเล่นอะไรวะฮะพวกนี้เล่นอะไร
ETA T-minus 2 minutes.
ไม่เอ้ย
Tagging map. Southeast. Far.
ถอยถอยถอยเย่เย่เย่เรียก air support มา โอ้ม complete ไหม ยังเหลือว่ะ ใครวะใครยิงกู ใครยิงใครยิงฮะ ต้องเคลียร์ก่อน เราอึดครับ ไม่กลัว ระเบิดเหรอฮะระเบิดเข้ามาเลยฮะ เอามาดีมาดีเอ้ย mortar ว่ะ แตกไหมเรียบร้อย mortar ลุยเดี่ยวเลยเนี่ยก็ไม่กลัว อีฮะ เอาไปยกให้
T-minus 1 minute.
โอ้ยไม่ได้เลยลงตัวเอง ชิบหายแล้วกู ลงมาเลยเราลองทดสอบดาวออโตมาตอนเรียบร้อยต่อไปเราจะลงดาวแมลง ดูหน่อยดิมันจะเจ๋งแค่ไหน ขึ้นมาแล้วเอาลองดูวะเอานัดเดียวดีกว่าจอด ยิงมันแม่นด้วยยิงมันแม่นเรียบร้อยนัดเดียวจอดจริงๆมาครับเอาตัวแย่มาให้ยิงดิ โอ้ยนายท่านเดี้ยงแล้ว มาชาเจอต้องเจอลองดูหน่อย กี่นัดวะ กี่นัดวะกี่นัดวะยิงตูดยิงตูด ยิงตูดมันยิงตูดนั้นยิงตูดนั้น ตายยากเว้ย ตายยากเว้ยตายยาก ยิงตูดมันดูตูดแตกยังตูดแตกยังโว้ไททัน ตัวไหนก็นะตัวนี้ก่อน เฮ้ยเราว่า อีไม่ตายว่ะไททันบายไททันตายยากเฉียเกิน เหยียบแม่งเลย เหยียบแม่งเหยียบแม่งเลยโอ้ยเล็งตับกูนี้ไม่ได้ว่ะ ไปเลย จัดการดิ เหยียบแม่งเลยเหยียบเข้าไป ไม่ได้วะเราเล็งต่ำกว่านี้ไม่ได้ต้องถอยไปห่าง นี่พวกนี้เลย ไปเอ้ย Charger เอาไงไม่มาดิมาเลย Charger มายิง ไม่ตายว่ะ ไม่ตายจริงด้วย ตูดแม่งเหมือนกัน ตายยากจังวะ อุ้ยมาแล้วเอ้ยดีแล้วชนกูด้านซ้ายฮะ ฮะตายยากเกิน Charger กระสุนจะหมดแล้ว ไม่คุ้มเลย โอ้โหตายยากจังวะ โอ้โหกูยิงจนเกาะมึงจะแตกเลยเนี่ย หันข้าง ชาร์จกูเลยเอา อีตายยากวะฮะเดี๋ยวรอยเบี้ยงเหี้ยกระสุนกระบด วะเกิดเลยอีกตัวหนึ่ง อีกตัวนี้คานมา <laughs> ปล่อยมันตายเดี๋ยวมันก็ตาย อุ้ยมันยังไม่ตายวะ นี่เหี้ย เชี่ยตายยากชิบเป่งเลย ไม่ไหววะ ไอ้อุ้ยอุ้ยชนชนชน เผาแม่งเลยเอ้า หลบหลบหลบ หลบหลบ ตายไหมเผาเลยเอ้า ไม่ตายใช่ไหมเอ้าเผาแม่งเลย นี่ เผาไอ้สัตว์ ฮะเอาไป โอเคนั่นคือทั้งหมดที่ผมลองใช้ดูทั้งดาว
Unmanaged democracy.
ออโตเมตอนแล้วก็ดาวแมลงที่
Let us rally to her defense.
ถือว่า ไม่ได้เรื่องเลย <laughs> เกาะเบาเกิน ถือว่าอึดอยู่นะ ชูกับออโตเมตอนที่ว่าอึดอยู่ ถือว่าโหดอยู่นะครับ ลองเลยลองใช้เลยมันเหมาะกับดาวหุ่นยนต์ ดาวแมลงนี่ไม่แนะนำ เพราะกระสุนมันน้อยแล้วก็ยิง Charger กว่าจะเข้ากว่าจะตายแม่งหลายนัดเปลือง แนะนำดาวหุ่นยนต์ครับพวกยิงไว้ยิงสลับพวกเกาะหนาๆ โอเคครับขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับนี่คือทั้งหมดที่ผมจะมานำเสนอ ขอบคุณครับ บาย